สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้อง Signal คูเปานะครับ ท่านใดสนใจอยากเทรดสดหรือไม่เฝ้ากราฟ เข้าไปดูรีวิวก่อนที่เพจ ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาโพสต์แรกเลยนะครับ ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ซี วาย Securities เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากออสเตรเลียค่า spread ถูก มั่นคงสูง สามารถเทรดบิตคอยน์ได้ เอช แคป เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลียในด้านเสถียรภาพของราคา
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะ risk on แบบไม่ได้มีข่าวลบแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าตัวของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยเริ่มมีการชะลอกำลังนะครับนักลงทุนรวมถึง ในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักด้วยก็ช่วยยกระดับให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีกำลังขึ้นมาในช่วงเช้านี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงของการเปิดตลาดเลยเนี่ยดอลลาร์ เจ พี วาย และก็ ซี เอช เอฟ ยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่นะครับหนุนให้กับตัวสกุลเงินที่มีความเสี่ยงรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำด้วยปัจจุบันราคาน้ำมันก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาเข้าสู่ทิศทางแดนบวกได้แล้วนะครับหนุนให้กับสกุลเงินแคนาดายังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางครับ สำหรับความชัดเจนนะครับจะเกิดขึ้นหลังช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งเราอาจจะต้องรอดูก่อนนะครับว่าตัวของตลาดจีนเมื่อเปิดแล้วเนี่ยจะทำให้สกุลเงินเนี่ยวิ่งไปในทิศทางไหนครับในส่วนของตัวข่าวนอกตารางนะครับในวันนี้หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกเหนือจากในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า อย่างตัวของนิวซีแลนด์มีการรายงานว่าพบผู้ป่วยรายใหม่นะครับซึ่งเป็นเชื้อชนิดเดียวกันกับที่ระบาดในแอฟริกาใต้ตรงนี้ค่อนข้างรุนแรงเลยครับเพราะว่าเป็นการแพร่ระบาดในชุมชนเนี่ยในรอบหลายเดือนเลยนะครับถามว่าตัวนี้ส่งผลลบต่อนิวซีแลนด์หรือเปล่าครับคุณตอนนี้อาจจะยังครับเพราะว่าฟิวเจอร์สยังบวกอยู่แต่ถ้าเกิดว่าฟิวเจอร์สติดลบเมื่อไหร่รวมถึงตลาดยุโรปติดลบเขาอาจจะหยิบยกในส่วนของตัวสาเหตุว่าตลาดกังวลกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เป็นได้ครับแล้วทั้งสกุลออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวกลับมาอ่อนค่าหนุนให้กับ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นสู่หน้าตารางอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันครับมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในนิวซีแลนด์แล้วนะครับเรามาดูข่าวดีจากทางฝั่งออสเตรเลียกันบ้างครับล่าสุดแล้วทางรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติเป็นการชั่วคราวให้สามารถใช้วัคซีนจากไฟเซอร์ได้ทางการจีนนะครับได้ออกมาอนุมัตินะครับให้ตำรวจชายฝั่งสามารถยิงเรือของชาวต่างชาติได้เลยนะครับหากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาในเขตน่านน้ำของจีนฝั่งตะวันออกและทะเลจีนใต้ครับตัวนี้เขายังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะให้ยิงเรือของสัญชาติไหนแต่เมื่อ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาก็มีเรือสัญชาติสหรัฐครับทุกท่านเป็นเรือของรัฐบาลกองทัพสหรัฐเนี่ยแหละครับแล่นเข้าไปในนะครับแถวแถวทะเลจีนใต้ ตัวนี้อาจจะเป็นคำขู่ก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการปะทะกันจริงๆ ก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำมากมายเท่าไหร่ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดครับ สวัสดีครับ